สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยแจ็ค ดั้มซิ่ง เอา งานเข้าแล้วครับ NPR เจ้าคุณปู่ครับนี่ เกิดอะไรขึ้น <laughs> เจอมือซ้ายครับ คาเร่งครับนี่ งานเข้าแล้วครับ คันซีเกือบขาดครับพี่น้อง นี่ครับ ใช้งานหนักครับคันนี้ ดีที่ว่าเห็นทันครับ เห็นก่อน ถ้าว่าย้ายแมคโครนี่อันตรายครับนี่ เหลือนิดเดียวครับ ขาดถึงตรงนี้แล้วครับนี่ ต้องเอาไปพบแพทย์แล้วครับนี่ <laughs> เนื่องจากต้องย้ายแมคโครครับ พรุ่งนี้ นี่ครับคนขับ อันนี้จะเอาไปอู่ไหน เอาไปอู่เลยใช่ไหมนี่
เอาไปอู่เปลี่ยนหัวเลย
โอ้ เปลี่ยนหัวด้วย นี่ครับ คันนี้ NPR นี่ มีโครงการเปลี่ยนหัวนะครับนี่ ซื้อมาแล้วครับ ซื้อมาแล้ว แต่รอปิดฤดูกาลครับ ฤดูกาลหน้าน่าจะได้เห็นหัวใหม่ของเจ้าคุณปู่แน่นอนครับ โฉมใหม่ครับ ปะผุติดแอร์พร้อมใช่ไหม ตอนนี้ก็อยู่บ่อ 10 ไร่ ขุดมาได้ประมาณกี่ไร่แล้วนี่ สี่บ่ ถึงไหมสี่ น่าจะประมาณ 3 ไร่ครับ ว่าพื้นที่เหลือเยอะมากเลยครับนี่
เมื่อวานไงอย่างยักษ์
จารย์กบเดินแมคโครไปแล้วครับ แต่เช้าไปเคลียร์ลิงครับ ได้ยินแต่เสียงครับ ไม่ไกลครับนี่ เดินไปตามทางครับ ไปเคลียร์ลิงที่เทงาน 100 เที่ยวครับ ใช้งานจนคุ้มแล้วครับเจ้าคุณปู่นี่ ซื้อมาได้กี่ปีแล้วนะคันนี้
โอ้หลายแล้ว
10 กว่าปีแล้วมั้ง
7-8แล้วมั้ง
7-8 ปีแล้วครับคันนี้นี่
ซื้อมาก่อน PC 2-3 ปีไม่ใช่นี่
ใช่
ซื้อมาก่อน PC 70อ่ะ
2 ปี
ปีแล้วมั้ง
ฮะ
นี่ครับ
6ไปเข้า7 ปีแล้วเนาะ
เอาไปให้ช่างเขา จัดการให้ครับแล้วแต่ช่างจะดามหรือจะซับใน แล้วแต่ถนัดครับแต่ถ้าเกว่าเร่งครับ เมื่อวานก็ฝาท้ายไปเลยนะฮารถ
ท้ายระเบิด
<laughs> ฝาท้าย ฉีก หรือขาด นี่ครับรอยไปเต็มมาครับนี่ ขาเร่งครับตีท้ายจนฝาท้ายขาดครับนี่ โอ้ ก็นอนโบกันอยู่4 คนครับวันนี้ เมื่อคืน
เอาลงแล้วนะหัว
ทำไม พี่จะรีวิวเครื่อง
ไม่หรอกมันจะอยู่เครื่อง จะมีคน
แจ็คถ้าเกมาตอนไหน
โอเค ไม่รู้นะ น่าจะให้เจผสมน้ำมันมั้ง เจเข้าวิน ออกมาไม่ได้หรอก
น้ำมันรถไม่มีสัก
ไม่มีเลยบอก
เร่งเกิน
โทรไปบอกสเกวอะ
น้ำมันน่ะ
เดี๋ยวยกดำดู
เช็คดีๆเลย
เออดำดูดู
เดี๋ยวไปหมดตามทางเองยากอีก
โอ้ไปขุดในตอนนั้นโอ้ โตมาถามมั่ง
โอ้ ต้องขึ้นจากข้างซ้ายบ่ ต้องขึ้นจากข้างซ้ายบ่ เอาเช็คเชื้อเพลิงกันครับ เนื่องจากเมื่อวานวิ่งนิ่งได้ หลายเที่ยวครับนี่ คันละ24เที่ยวครับเมื่อวาน รถ8 คันครับ จานกบไม่หลุด140เที่ยวอีกแล้วครับเมื่อวาน เมื่อวานไม่หลุด104แล้วเนาะ เมื่อวานจานกบทำสถิติได้ครับ2 วันแล้วครับ เจ้า PC 70ขุดดินได้104เที่ยว
มา100 เที่ยวครับ ไม่รู้ลูกเข้ามาได้ไงครับ100 เที่ยวทุกไร่เลยครับ
โอ้ ดูถังน้ำมันครับนี่ สุดจัด
โอ้คันนี้มัน
อันนี้เขาเรียกรถขนดินจริงๆครับนี่ขนยันถังน้ำมันเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย
อุบัติเหตุเยอะคันนี้
พื้นมันผุหมดแล้วครับ
แกะน้ำมันกับข้าว
รุ่น E ผุผุ
เฮ้ยงานเข้า NPR แล้ว ครับ หลังนู่นหลังนี้
อีผุผุครับคันนี้ นี่ครับให้ดูใหม่อีกรอบครับ
3ครับแคป4 NPR
โอ้สายแรง
โอเคครับ
แจ็ค ดับสิ่งรีวิวไปก่อนแล้ว เกือบขาดจริงๆครับ ถ้าไม่เห็นกันนี่มีโอกาส ล้อหลังขาดไปเฉพาะล้อหลังหน้าวิ่งไปหน้า
โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ
เหลืออีกแค่
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
2นิ้ว ขาดแล้ว